บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลที่เหล่าไบเกอร์นะครับรอคอยนะครับ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับเตรียมตัวออกทริปกันแล้วหรือยังนะครับวันนี้นะครับผมแทนธรรมชาติกับรายการเกียร์รีวิวนะครับเรามีเทคโนโลยีชุดขับขี่ Touring Adventure นะครับนำมาฝากเพื่อนๆกัน แบรนด์ดังจากประเทศอิตาลีนะครับ Dainese ครับ และนี่คือ Carve Master ทรี Gore tex นะครับต้องบอกว่านี่คือชุด Adventure Touring ตัวท็อปสุดนะครับใน segment ของชุด Touring ของทาง Dainese นะครับเทคโนโลยีมากมายนะครับถูกอัดแน่นไว้ในชุดชุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับว่าชุดนี้จะตอบโจทย์การใช้งานไหมชมกันครับ DAINESE CARVE Master ทรี GoreTex ครับวันนี้กับชุดนี้นะครับเรามาคุยกันในเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่เทคโนโลยีแรกนะครับที่เป็น base หลักสำหรับการออกแบบชุดนี้ภายนอกทั้งหมดนะครับเทคโนโลยี Gore tex นั่นเองนะครับทำให้มีความคงทนแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายภูมิประเทศนั่นเองนะฮะก็มีคุณสมบัติในการป้องกันในส่วนของตัวน้ำนะครับรีดน้ำออกจากตัวเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะครับขับขี่แล้วไม่มีการสะสมอยู่บนชุดแล้วก็ทำให้ชุดไม่หนักขึ้นนั่นเองนะครับวัสดุถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อผ้าแบบมูเจโร่นั่นเองนะครับทำจากไนลอนขนาดเล็กแล้วก็มีผ้าอีลาสโตเมอร์นะครับผสมอยู่ทำให้ชุดนี้สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับจะอยู่ตามบริเวณข้อต่อต่างๆนะครับแล้วก็คุณสมบัติของเขานะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็มีความทนทานแล้วก็รวมไปถึงสามารถกันน้ำได้ด้วยนั่นเองนะครับบริเวณหัวไหล่นะครับแล้วก็ข้อศอกนวัตกรรมผ้าไฮเทคนะครับ DAINESE ทรี ดี Stone นั่นเองนะครับผลิตจากไนลอนทนแรงดึงได้สูงนั่นเองนะครับทอในรูปแบบสามมิติพิเศษเลยนะครับที่สร้าง ช่องอากาศขนาดเล็กทนแรงเสียดสีได้นานถึง แปด วินาทีทำงานร่วมกับตัวกาดภายในเนี่ยทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับก็จะช่วยซับในส่วนของแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งอีกหนึ่งวัสดุนะครับที่อยู่ภายในนะครับก็จะเป็นในส่วนของซับในกันหนาวนะครับเป็นชุดที่สามารถถอดออกเพื่อใช้งานในรูปแบบของวันที่อากาศร้อนได้นะครับในการเดินทางนะครับสำหรับซับในกันหนาวเนี่ยผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆเมื่อเราต้องไปขับขี่รถในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำนั่นเองนะฮะและสุดท้ายนะครับภายนอกนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเนื้อผ้านะครับที่ถูกเคลือบด้วยสารเรืองแสงนะครับที่สามารถใช้ในตอนกลางคืนนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้ถนนร่วมกับเรานะครับให้เห็นเราได้อย่างเด่นชัดนั่นเองนะครับในส่วนของตัว fitting นะครับร่างกายต่างๆจุดต่างๆในตัวของตัวชุดนี้นะครับด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตีนตุ๊กแกนะฮะสามารถพับกับเก็บเป็นรูปแบบของตัวแปลั๊กกระดุมถัดมานะครับในส่วนของตัวซิปข้อมือนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้จำเป็นมากๆสำหรับการหนึ่งคือระบายอากาศบางครั้งที่เราขับขี่นานๆทางไกลนะครับก็อาจจะร้อนก็สามารถเปิดออกมาระบายอากาศแบบนี้ได้นะครับขึ้นมาจากตรงข้อมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับบริเวณด้านบนแขนนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวปรับทั้งหมดสองระดับนะครับสามารถปรับขยายกว้างสุดรวมไปถึงขยับเข้ามาบริเวณที่แคบลงได้นั่นเองนะฮะและจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับสาย belt ด้านข้างตัวนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับที่สามารถปรับกระชับเข้ากับร่างกายของผู้ขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับประเด็นถัดมานะครับที่จะพูดถึงนี่คือส่วนสำคัญมากๆนะครับสำหรับ biker ที่ต้องใส่ชุด touring นะครับรูระบายอากาศนั่นเองครับมีทั้งหมดสามจุดหลักๆนะครับก็จะมีที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับการระบายอากาศเข้ามายังภายในชุดนะครับจุดที่สองนะครับก็จะอยู่ทางด้านสะโพกนั่นเองนะครับทำให้อากาศเนี่ยไหลเวียนภายในได้เป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงจุดสุดท้ายนะครับใต้ท้องแขนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ช่วยทำให้อากาศเนี่ยไหลเวียนเข้ามาทำให้ขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะครับหกจุดนั่นเองนะครับทั้งชุดนี้ด้านหน้าทั้งสองชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบ waterproof สามารถเดินลงไปในน้ำได้เลยนะครับน้ำก็จะไม่เข้าไปภายในกระเป๋านั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนด้านหลังครับเวลาเราขับขี่รถอย่างวันนี้ผมเข้ามาผจญภัยในป่าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราสามารถนำขวดน้ำมาใส่ไว้ในกระเป๋าได้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเห็นการออกแบบกระเป๋าหลังแบบนี้นะครับอยู่ในชุดจักรยานนั่นเองนะครับในส่วนของอีกสองกระเป๋าภายในนะครับก็จะอยู่ภายในชุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงหน้าอกด้านบนทั้งสองข้างนั่นเองนะครับผมมองว่าก็สามารถเก็บโทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่องหรือว่าอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆสามารถเก็บได้แน่นอนและจุดสุดท้ายนะครับก็ในส่วนของตัวที่อยู่กับซับในที่เป็นกันหนาวนะครับตัวนี้เขาก็ใส่ใจใส่ตัวกระเป๋ามาเพิ่มนะครับเพราะว่าเราอาจจะเข้าไปล้วงกระเป๋าภายในเนี่ยยากเขาก็เลยให้มาด้วยนะครับก็เป็นช่องสอดธรรมดานะครับจุดสุดท้ายนะครับที่มีความสำคัญเอามากๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวการ์ดเทคโนโลยีจาก DAINESE ครับ Pro Armor Level ทู Type B ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากรูปทรงเลขาคณิตและยังให้ความคล่องตัวเนื่องจากมีความนุ่มและก็ยืดหยุ่นนะครับและยังให้การระบายอากาศที่ดีเยี่ยมด้วยพื้นผิวที่เป็นรูพรุนครอบคลุมพื้นที่มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทนทานต่อการกระแทกนะครับได้นานถึง แปด วินาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับสามารถเพิ่มเติมซื้อในส่วนของตัวกาดหลังนะครับรุ่น จี วัน แล้วก็ จี ทู นะครับเข้ามาใส่เพิ่มเติมได้และด้านหน้านะครับก็สามารถซื้อในส่วนของกาด Pro Armor เนี่ยมาใส่เพิ่มเติมได้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันในเรื่องของกระเป๋าที่หน้าอกก็เปลี่ยนมาใส่เป็นตัวกาดได้ แล้วก็ถัดมานะครับที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของตัวกางเกงตัวนี้นั่นเองนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยไม่ต่างกับตัวชุดเลยนะฮะถูกออกแบบมาให้เข้ากับชุดนี้เลยนะครับโดยเฉพาะนะครับเป็นเซตมีในส่วนของช่องระบายอากาศเนี่ยสองช่องนะครับที่ตรงหน้าขานั่นเองนะครับปลายขาครับก็จะมีในส่วนของซิปที่สามารถลูดขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะใส่ในส่วนของตัวบูทและคุมบูทได้อย่างดีด้วยความที่ใช้เนื้อผ้าเป็นความยืดหยุ่นนะครับและสามารถปรับขยายความกว้างของตัวขากางเกงเพื่อให้ความกระชับเข้ากับตัวรองเท้าเพื่อกันในส่วนของตัวลมเข้ามาทางด้านใต้นั่นเองก็จุด protect นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเข่าเนี่ยที่สำคัญสำคัญเลยนะฮะก็มีในส่วนของตัวที่บอกว่าเป็นเนื้อผ้าในรูปแบบของ ทรี ดี Stone นะฮะแล้วก็เป็นตัวการ์ด Pro Armor Level สอง เหมือนกันนะฮะครอบคลุมนะครับตั้งแต่หน้าแข้งนะครับขึ้นมาบนหัวเข่าเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็เคลื่อนไหวตัวได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีความกระชับใส่แล้วรู้สึกเพรียวบางหล่อเลยครับนอกจากตรงน่องที่มีการปรับกระชับได้แล้วนะก็จะมีในส่วนของตัวเอวนั่นเองนะครับที่สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของคุณแล้วก็ความสบายของคุณนั่นเองนะฮะเป็นสลักนะครับสอดแล้วก็ดึงกรึบเข้าล็อกของมันนะฮะสุดท้ายนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแล้วก็กางเกงนะครับเขาก็ใส่ใจในส่วนของตัวซิปนะครับที่สามารถเชื่อมนะครับสำหรับเสื้อแล้วก็กางเกงเข้าหากันได้นะครับถ้าชุดกางเกงเนี่ยถูกเชื่อมต่อติดกันเนี่ยตัวบริเวณของกาดจุดต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ควรจะอยู่นะครับทำให้ในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะทำให้กาดทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับที่เหลือนะครับเดี๋ยวเป็น feeling ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆสำหรับชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ on road off road เดินทางไกลนะครับประสิทธิภาพของชุดนี้นะครับให้ความรู้สึกยังไงกับผมบ้างและมีจุดไหนที่เป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็เป็นจุดด้อยเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็เดินทางมาสู่บทสรุปนะครับทดสอบกันไปอย่างโหดเหี้ยมน่าดูนะฮะวันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ผมสวมใส่ชุดนะครับชุดมีการสวมใส่ที่ง่ายเอามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเสื้อนะครับวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับการที่ถอดเสื้อเนี่ยถ้าเป็นเสื้อที่ใช้กระดุมอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องใช้เวลาในการถอดชุดนานตรงนี้ก็เป็นแปลั๊กกระดุมที่สามารถดึงออกได้ทั้งหมดแล้วก็รูดซิปออกมาได้สบายๆนะครับจุดสำคัญสำคัญนะครับก็อย่างที่บอกครับตรงข้อมือแล้วก็ข้อเท้านั่นเองนะฮะสำคัญเลยครับว่าถ้าไม่สามารถยืดหยุ่นนะครับก็จะทำให้เรานะครับไม่สามารถใส่ถุงมือกับรองเท้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับเพราะมันจะไปต้องไปอัดซิปต่างๆนานาให้มันใส่ยากนั่นเองนะฮะผมตอกย้ำนิดเดียวเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเป็นปัญหาของผมมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับการเข้าห้องน้ำกางเกงตัวนี้นะครับสามารถทำให้ผมเนี่ยเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องถอดบูทรวมไปถึงอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดสำคัญสำคัญในการ ที่เราจะใช้งานกับชุด Touring เนี่ยมากๆก็คือในส่วนของตัวกางเกงสำหรับกางเกงที่มีความตึงมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้การขึ้นลงรถเนี่ยเป็นในสิ่งที่ลำบากเอามากๆนะครับตรงนี้นะครับกางเกงตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมสามารถเตะขาได้ค่อนข้างสูงมากไม่ใช่ผมจะเตะให้ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ไม่มีตึงครับขอตอกย้ำนิดนึงนะครับสำหรับ Dainese นะครับก็เป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะครับก็ต้องบอกว่าการ cutting ดีไซน์ของตัวชุดนะครับการเล่นโทนสีการทำ cutting ต่างๆเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความหรูหรานะครับแล้วก็ใส่แล้วก็จะดูแบบดูแพงนะฮะแล้วก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่บอกเลยว่าหล่อไม่เหมือนใครนะครับเนื้อผ้าทั้งหมดที่เราเห็นทั้งหมดที่ผมใส่อยู่นี้นะครับก็จะเคลือบสารกันน้ำนั่นเองนะครับทำให้มีการ protect ในเรื่องของน้ำเนี่ยผมพูดได้เลยว่าอาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันนะครับก็เข้ามาทำการตลาดนะครับที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ flagship store อยู่ที่รามคำแหงนั่นเองนะครับมาดูกันว่ามีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ Carve Master ทรี Gore tex นะครับมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับส่วนกางเกงนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองครับรวมกันแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนั่นเองนะครับ Dainese นะครับมีการร่วมวิจัยนะครับออกแบบชุดที่ใช้กับองค์การ NASA แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับการถ่ายทอด ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาในสู่ในชุดที่เราใช้ขับขี่ในทุกวันนี้แล้วก็ราคาถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับยังไงก็ต้องฝากนะครับเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับต่างๆในช่องทางต่างๆของเราเนี่ยนะครับทำงานกันหนักหน่วงมากๆนะครับช่วงนี้คุณลูกค้าทุกคนนะครับที่สนใจเข้ามาสนับสนุนช่องของเรานะครับก็ยินดีครับเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับมีสินค้าอะไรให้เรารีวิวหรือ tie-in ก็จัดเข้ามาได้เลยครับครั้งหน้านะครับเราจะมีชุดขับขี่รองเท้าขับขี่ถุงมือขับขี่หมวกขับขี่อะไรมาฝากเพื่อนๆกันอีกก็ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมแทนธรรมชาติขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ